รีวิวหนัง MidnightSun นะคะจะบอกว่าพล็อตธรรมดาแต่โคตรดีหนังดีมาก คิดดูฉันเปลี่ยนฉากรีวิวอะตอนเขาชวนมาเขาบอกว่าเคยร้องไห้ฉ่ำนะแล้วว่าเออก็คงร้องแหละมั้ง ก็คือนางเอกเนี่ยเป็นโรคประหลาดนะคะ ที่รักษาไม่ได้แล้วก็เธอไม่สามารถโดนแสงแดดได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะใช้ชีวิตได้แค่ตอนกลางคืนอยู่ในบ้าน มีแค่กลางคืนเท่านั้นแหละที่ออกนอกบ้านได้นะจ๊ะเหมือนแวมไพร์เลย ตอนไปดูก็รู้แค่นี้ แต่พอได้ดูจริง ๆ ก็คือแบบ โดนเส้นจัดๆอะเลยนี่ร้องทั้งเรื่อง คือมันมีความเอ่อท้นออกมาทั้งเรื่อง เพราะว่านางเอกเนี่ยเขามีความฝันในการเป็นแบบนักร้องนักแต่งเพลง เธอแต่งเพลงเองเล่นกีตาร์เองร้องเอง แล้วร้องได้ดีด้วย พอแบบเพลงแรกที่นางร้องอะร้องให้พ่อแม่ฟังเนี่ย เฮ้ยโคตรดีเลยอะแบบมันธรรมชาติมัน pure อะเพราะฉะนั้นเพลงในเรื่องจะมีเพลงด้วย ซึ่งเป็นเพลงที่นางเอกแต่งเนี่ยแหละ มันก็เป็น K-pop อะคูสติกใสๆนะคะ แต่ความหมายลึกซึ้งมากแกเท่านั้นยังไม่พอพระเอกเป็นนักแสดงค่ะ แล้วเป็นนักแสดงที่แบบยังเป็นตัวประกอบยังคอยไปออดิชั่นอะแล้วก็เล่นแข่งโป๊กเลยไม่ประสบความสำเร็จ นี่มันก็เลยเหมือนขยี้ไปตรงที่ว่าเราก็เป็นนักร้องที่แทบจะเลิกใช้คำว่านักร้องไปแล้ว แล้วก็ยังเป็นนักแสดงที่ นั่นแหละค่ะ แต่มันไม่ใช่หนังล่าฝันเว้ย มันเป็นหนังอบอุ่น มันจะมีประโยคที่พระเอกพูดไว้ว่าผมมีความสุขมากมากจนมันล้นออกมา เออล้นออกมาเป็นน้ำตา อันเนี้ยคือความรู้สึกเมื่อได้ดูหนังเรื่องนี้จริงๆเว้ย เนี่ยพูดแล้วยังแบบโอ๊ยเราจะร้องไห้ไปกับความสุขของตัวละครแบบจริงจังมากๆเว้ย คือออกมาตาบวมอะไม่รู้ว่าใครร้องแค่ไหนนะ แต่ไออีเนี่ย ร้องเกือบทั้งเรื่องอะคือเออเป็นพักๆอะพักๆมาอีกแล้วประโยคนี้กูโดนอีกแล้ว หรือเพลงที่นางเอกร้องอะค่ะ เขามีซับแปลให้น้องไม่งั้นก็ฟังเกาหลีไม่ออกหรอก อย่าง Yellowday อย่างเงี้ย คือแบบ ตอนที่มันจะเป็นเพลงที่นางเอกแต่งใช่ไหมแล้วด้วยความที่เขาไปเจอแสงแดดไม่ได้อะเขาบอกว่าเออความอบอุ่นของไอแดดมันเป็นยังไงหรอ แล้วกลิ่นของยอดหญ้าเมื่อโดนแดดมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันแบบ ดีอะอย่างที่บอกว่าพล็อตมันไม่มีอะไรเลยเว้ยถ้าเราแค่พล็อตคือแบบ ชิลๆมาก แต่เราชอบความละเมียดละไมในการนำเสนอ ในเพลงใน acting ของนักแสดงด้วยคือนักแสดงเล่นดีมากนะมันแบบตอนเปิดเรื่องมามันจะเป็น rom-com แบบน่ารักกุ๊กกิ๊กแบบจังหวะ เหมือนหนัง comedy ที่เน้นจังหวะ แต่มันไม่ล้นแล้วมันพอดีมากมันออกมาน่ารักอะจนพวกเราขำชอบตรงที่เขาไม่ได้พยายามบิวให้เราร้องไห้เลยเว้ยแต่ว่าเราอะจะรู้สึกจะอินไปกับตัวละครจะเอาใจช่วยตัวละครจนมันท่วมท้นมันเอ่อจนมันร้องไห้ออกมาเอง บางครั้งก็เกิดจากการที่ตัวละครสะกิดให้เราคิดแล้วก็